อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงทฤษฎีของการเกิดมนุษย์กลายพันธุ์ใน MCU กันครับ หลังจากที่ซีรีส์ Ms.Marvel มีการพูดถึงการกลายพันธุ์ของยีนในร่างกายของ Kamala ซึ่งถ้าใครได้ดูภาคภาษาอังกฤษเนี่ยการสื่อความหมายกับภาคไทยดูมีความแตกต่างกันชัดเจนนะครับ หลังจากที่ Bruno ได้บอกว่าเธอมียีนกลายพันธุ์เนี่ย Kamala ก็บอกว่าเธอจะเป็นอะไรก็ได้ไม่สำคัญครับ มันก็แค่เป็นเพียง label หรือป้ายฉลาก แต่ภาคไทยมีการสื่อว่าเป็นอีกระดับหนึ่งเป็นเลเวลนะครับ
มันกลายพันธุ์
ไม่ว่าอะไรมันอีกระดับแล้วล่ะ
ก็ไม่แน่นะครับว่าคนแปลเนี่ยแปลผิดหรือไม่ครับ แต่เอาเป็นว่าเรื่องราวของมนุษย์กลายพันธุ์มีข่าวไกลๆมาว่า MCU จะเริ่มพูดถึงเรื่องราวของมนุษย์กลายพันธุ์จากชื่อหนังเรื่องแรกที่ชื่อว่า The Mutants นะครับ เราต้องมาติดตามข่าวนี้กันต่อไปนะครับ โดยเฉพาะงาน San Diego Comic-Con ในปี 2022 นี้ว่า Marvel Studio จะมีการประกาศเรื่องราวของเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์หรือไม่ครับ หลายคนทราบดีครับว่าจุดกำเนิดของ Kamala ดูมีความแตกต่างกันมากจากใน comic นะครับ เพราะว่าใน comic เนี่ยเธอเป็น Inhuman แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าแผนที่ MCU จะวางไว้เนี่ยโดยการนำเรื่องราวของมนุษย์กลายพันธุ์เข้ามาในจักรวาล หลังจากที่ Fox ได้มาอยู่ใต้ชายคาของดิสนีย์นั้น เราก็เริ่มเห็นเบาะแสต่างๆ มากขึ้นครับ และถ้าเราจะเอาประเด็นนี้มาเชื่อมโยงกับหนังแล้วก็ซีรีส์ในเรื่องที่ผ่านมาเนี่ย เราก็เริ่มจับประเด็นได้หลายแนวทางว่า การเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตใน MCU นั้น อาจมีหลายเงื่อนไข หลายสาเหตุและก็หลายแนวทางด้วยกันครับ ถ้าเราบอกว่าพลังของ Kamala เป็นส่วนหนึ่งของการกลายพันธุ์ของเธอ และตัวละครอื่นๆ ที่มีพลังตั้งแต่เกิด หรือเพิ่งจะเป็นคนที่มีพลังเนี่ยยีนในร่างกายของคนเหล่านี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในแบบของ Kamala หรือไม่ ซึ่งการกลายพันธุ์ใน MCU จะมีกระบวนการอย่างไรบ้าง ติดตามคลิปนี้ครับ เรื่องราวของการกลายพันธุ์เป็นสิ่งที่ Marvel Studio สามารถพูดถึง แล้วก็ทำได้ตั้งแต่ปี 2018 ครับ ที่ได้รับลิขสิทธิ์จากตัวละครทาง Fox มาทั้งหมด โดยในงาน San Diego Comic-Con ในปี 2019 เนี่ย เควิน ไฟกี้ก็ได้พูดเอาไว้ก่อนจบงานในวันนั้นว่า
There's no time left to talk about mutants and how mutants got into the MCU.
แน่นอนครับ ประโยคที่เควิน ไฟกี้พูดมาทั้งหมดนั้นเนี่ย ไฟกี้พูดแต่คำว่า Mutant แล้วก็ไม่ได้มีการพูดถึงคำว่า X-Men ซึ่งนั่นก็อาจจะมีความหมายว่า Marvel Studio อาจจะวางแผนการกำเนิดของมนุษย์กลายพันธุ์ให้เป็นไปตามธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นในบริบทของ MCU และก็มีความผิดปกติทางพันธุกรรม ซึ่งก็ยังไม่ได้มีการพูดถึงการรวมกลุ่มลับที่เป็น X-Men ในตอนนี้นะครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับ intro ตอนต้นคลิปครับที่ผมบอกว่า MCU จะเปิดตัวหนังเรื่องแรกที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์กลายพันธุ์ในชื่อว่า The Mutant นั่นเองครับ และการที่ Kamala มีกรรมพันธุ์ที่เปลี่ยนแปลงไป เป็นแนวทางที่ไม่ใช่สูตรเดิมของทาง Fox หรือสูตรเดิมของเรื่องราวอื่นๆใน comic นะครับ ซึ่งความแตกต่างตรงนี้เนี่ยทำให้เราเข้าใจว่ายีนกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นของคนใน MCU เนี่ยอาจจะเคยมีอยู่แล้วกับคนจำนวนหนึ่ง เพียงแต่ MCU ยังไม่ได้ออกมาพูดถึงในประเด็นนี้เท่านั้นเองครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวละคร Ursa Major ตัวละครหนึ่งที่อยู่ในหนังเรื่อง Black Widow นะครับ ซึ่งนักแสดงที่รับบทเป็น Ursa Major ก็คือ Oliver Ritter ครับ เขาได้บอกใน IG นะครับว่าตัวละครของเขาเนี่ยเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่ปรากฏในหนังเรื่องนี้ ซึ่งใน comic นั้นเนี่ย Ursa Major เป็นส่วนหนึ่งของทีม Winter Guard นะครับซึ่งก็เป็นทีมที่คล้ายกับทีม Avenger ในฝั่งของรัสเซียครับสมาชิกก็มี Ursa Major Dark Star Vanguard Red Guardian ด้วยนะครับแล้วก็ Crimson Dynamo Ursa Major ก็เป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่มีความสามารถในการกลายร่างเป็นหมีครับซึ่งเขาก็มีพลังของ super soldier ของโซเวียตด้วยดังนั้นเนี่ยเรื่องราวของตัวละคร Ursa Major ตัวนี้อาจจะถูกนำกลับมาอีกครั้งหนึ่งภายหลังที่มีการเล่าเรื่องราวของ The Mutants ไปแล้วครับ
ว่าฉันโมเหม็นละเออซ่าฮะ ด้วยหมียักษ์นี่สิ เป็นตุ๊ดขี้แย่ไปแล้ว
หรือจะเป็นตัวละครโมนิก้า แรมโบครับที่หลังจากย้อนกลับไปดูซีรีส์ WandaVision อีกครั้งหนึ่งเนี่ยบวกกับประเด็นที่เกิดขึ้นในซีรีส์ Ms.Marvel ทำให้ผมคิดว่าโมนิก้า แรมโบอาจจะมียีนกลายพันธุ์ในตัวเธอครับและทำให้เธอนั้นมีพลังที่เกิดขึ้นครับซึ่งเดี๋ยวอัคราจะมาขยายความเรื่องราวของเธออีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้ต่อไปนะครับซึ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเหมือนกับว่า MCU จะพยายามนำเสนอในประเด็นของ Mutant เนี่ยให้ดูแตกต่างไปจาก comic แล้วก็ในจักรวาลที่ผ่านมานั่นเองครับแต่ถ้าเราจะมองถึงการมีอยู่ของ X-Men แล้วก็ Inhuman ใน MCU จักรวาลหลักของเราเนี่ยอัครมองว่าในอนาคตต้องมีแน่ๆครับเพื่อให้มันสอดคล้องกับจักรวาลคู่ขนานอย่าง Earth-838 ที่ได้นำเสนอเรื่องราวของ Black Bolt กับ Professor X ในหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness นั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าณตอนนี้ในจักรวาลหลักของ MCU กำลังค่อยๆปูเรื่องราวในส่วนนี้เพื่อความยิ่งใหญ่ในอนาคตของพวกเขานั่นเองครับดูเหมือนว่าณตอนนี้นะครับ MCU จะมีเส้นทางของ Mutant ให้เราได้เข้าใจ 2 ทางด้วยกันครับเพราะเราจะได้เห็นเรื่องราวของ Deadpool ภาคที่ 3 ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้ชื่อภาคอะไรแล้วก็จะฉายในวันไหนนะครับแต่มันคือเรื่องราวที่เล่าต่อจากหนัง Deadpool 2 ภาคแรกในปี 2016 แล้วก็ปี 2018 นะครับโดยใช้นักแสดงคนเดิมที่ไม่ได้มีการ recast นักแสดงแต่อย่างใดครับนั่นก็คือไรอัน เรโนกลับมารับบทนี้อีกครั้งหนึ่งรวมถึงเรทของหนังเนี่ยก็เป็นเรท R เหมือนเดิมอีกด้วยนะครับซึ่งมันอาจจะหมายความว่า Deadpool เนี่ยอาจจะเข้ามาใน MCU จากผลของการ incursion จากหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ก็เป็นได้ครับนั่นคือแนวทางแรกของการที่จะเล่าถึงเรื่องราวของมนุษย์กลายพันธุ์นะครับ
ให้ช่วยอะไรเหรอ
คุณทำให้เกิด incursion เราต้องกลับไปแก้
อีกแนวทางหนึ่งครับที่ Marvel Studio กำลังเล่าควบคู่กันไปเนี่ยนั่นก็คือในจักรวาลหลักครับ MCU จะมีการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมในกลุ่มของประชากรในโลกจากผลกระทบของเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งณขณะนั้นนะครับหลายคนอาจจะมองว่าหลังจากมีคนบริฟกลับมาอาจจะมียีนบางส่วนของมนุษย์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดการกลายพันธุ์ก็เป็นได้ครับแต่ความชัดเจนหนึ่งที่เราสามารถรับรู้ได้ก็คือในซีรีส์ Ms.Marvel ครับที่เขานำเสนอเรื่องราวของ Kamala และก็บอกว่าเธอนั้นมียีนกลายพันธุ์ในร่างกายของเธอซึ่งก็ทำให้เธอนั้นมี DNA ที่แตกต่างไปจากบรรพบุรุษนะครับแน่นอนครับคนที่มียีนกลายพันธุ์อาจจะถูกกระตุ้นจากวัตถุบางอย่าง หรือจากพลังของใครบางคนที่มีผลต่อยีนที่มีของเขาจนปรากฏเป็นพลังออกมานั่นเองนะครับใน comic เนี่ยยีนกลายพันธุ์เกิดมาพร้อมกับเด็กในช่วงวัยรุ่นที่ถูกกระตุ้นครับการกระตุ้นนั้นอาจจะเกิดมาจากการทดลองแปลกๆหรือมีอะไรกระทบกระเทือนจิตใจที่เป็นแผลในใจอย่างหนักหน่วงนะครับรวมถึงการสัมผัสพลังงานบางอย่างที่เกิดขึ้นซึ่งเหตุผลที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เนี่ยอาจจะทำให้คนคนนั้นมีพลังของการกลายพันธุ์ได้ทั้งหมดครับแต่ใน MCU จนถึงตอนนี้เนี่ยการเกิดมนุษย์กลายพันธุ์สามารถสรุปได้3องค์ประกอบด้วยกันนะครับซึ่งอัคระได้สรุปมาจากสื่อต่างๆที่มีการพูดคุยกันถึงประเด็นนี้ครับรวมถึงความเชื่อมโยงและก็ความน่าจะเป็นที่เกิดขึ้นใน MCU ด้วยนะครับโดยองค์ประกอบแรกครับก็คือร่างกายของคนคนนั้นเนี่ยจะต้องมียีนกลายพันธุ์ก่อนครับพลังนั้นจะถูกล็อกอยู่นะครับยังไม่ได้แสดงออกมาครับองค์ประกอบที่2เนี่ยพลังจะเกิดขึ้นได้จะต้องมีแหล่งที่มาเฉพาะของพลังครับหรือจะเป็นต้นกำเนิดของพลังที่ทำให้ mutant นั้นมีพลังเฉพาะตัวของแต่ละคนนะครับองค์ประกอบที่3ครับก็คือจะต้องมีตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดพลังเกิดขึ้นเช่นอาจจะเป็นช่วงวัยความเจ็บปวดที่ได้รับหรือการสัมผัสพลังงานบางอย่างตามที่ผมได้พูดเอาไว้นั่นเองครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอา Kamala เป็นที่ตั้งครับเธอก็มี3ข้อนี้อย่างชัดเจนนั่นก็คือเธอมียีนกลายพันธุ์ที่ถูกล็อกความสามารถเอาไว้ครับซึ่งที่มาของพลังของเธอเนี่ยก็มาจากทวดไอชาที่มาจาก New Dimension และเธอนั้นก็ถูกกำไลกระตุ้นให้ปลดล็อกพลังยีนกลายพันธุ์ของเธอจนเธอมีพลังตามที่เราเห็นในซีรีส์ Ms.Marvel นั่นเองนะครับในกรณีของวานด้าเนี่ยณตอนนี้เรายังเรียกเธอได้ไม่เต็มปากว่าเธอเป็นมนุษย์กลายพันธุ์เหมือนใน comic เช่นเดียวกับสปีดและก็วิกแคนลูกๆของเธอครับโดยในซีรีส์ WandaVision เนี่ยดูเหมือนว่าเธอมีพลังตั้งแต่เด็ก แหล่งที่มาของพลังของวานด้าก็มาจากคำสาปใน Darkhold ครับที่บอกว่าเธอจะกลายเป็น Scarlet Witch และวานด้าเองเนี่ยก็ถูก Mind Stone กระตุ้นพลังของเธอให้มีมากขึ้นนะครับจากการที่เธอนั้นได้เป็นอาสาสมัครในการทดลองของไฮดราณตอนนั้นนั่นเองครับแน่นอนครับดูเหมือนว่าณตอนนี้เธอเหมือนจะกลายเป็น Nexus Being ของจักรวาล MCU ไปแล้วนะครับและในขณะที่เธอถูกกระตุ้นพลังจากมณีเนี่ยก็เหมือนเธอจะได้เห็นนิมิตของตัวเองในอนาคตนะครับว่าเธอจะเป็น Scarlet Witch ซึ่งเราสามารถไปทำความเข้าใจในประเด็นนี้ได้ในการย้อนกลับไปดูซีรีส์ WandaVision อีกครั้งหนึ่งครับหลายคนก็ถามว่าทำไมบิลลี่และทอมมี่ใน Earth-838 ถึงยังไม่เห็นมีการแสดงพลังอะไรเลยซึ่งผมคิดว่าทั้งคู่เนี่ยอาจจะมียีนกลายพันธุ์อยู่ครับแล้วก็มีแหล่งที่มาของพลังแล้วด้วยแต่ยังขาดการกระตุ้นให้มีพลังออกมาเท่านั้นเองนะครับอาจจะต้องรอให้พวกเขาถึงช่วงวัยรุ่นก่อนหรือพวกเขาเนี่ยอาจจะอยู่ในภาวะที่มีบาดแผลในจิตใจครับเพื่อกระตุ้นให้เกิดพลังก็เป็นได้นะครับไม่แน่นะครับฉากที่ Scarlet Witch เนี่ยกำลังทำลายร่างกายอเมริกาชาเวตเนี่ยอาจจะเป็นตัวกระตุ้นให้บิลลี่และทอมมี่นั้นมีพลังก็เป็นได้นะครับทีนี้เรามาพูดถึงในกรณีของโมนิก้า แรมโบกันบ้างนะครับซึ่งฉายาฮีโร่ของเธออาจจะเป็น Photon ที่เราจะได้เห็นเธออีกครั้งหนึ่งในหนังเรื่อง The Marvels ที่แสดงร่วมกับ Kamala ข่านและก็ Carol Danvers ครับหนังเรื่องนี้ก็มีข่าวออกมาว่าจะมีบางฉากนะครับที่มีการสื่อสารกันเป็นเพลง The Musical ครับซึ่งก็ไม่รู้ว่า MCU จะเชื่อมโยงเรื่องราวของ Musical เข้ากับหนังเรื่องนี้ยังไงนะครับก็ไม่แปลกครับเพราะว่าบรีลาสันเนี่ยเธอก็สามารถร้องเพลงได้แล้วก็เป็นนักร้องมาก่อนทีโอนาแพริสก็เป็นแอฟริกันอเมริกันถูกไหมครับเธอก็สามารถแรปได้ด้วยแล้วก็ยังเคยเล่นหนังเพลงด้วยครับถือได้ว่าการมาของ The Marvels เนี่ยดูมีความแปลกใหม่อีกแล้วครับเราต้องมาติดตามหนังเรื่องนี้กันต่อไปครับเอาเป็นว่าเรื่องราวของโมนิก้า แรมโบนะครับหลายคนคงเข้าใจว่าเธอเนี่ยมีพลังได้จากการที่เธอเข้าไปใน Hex ของวานด้าครับแต่ผมมองว่าการที่เธอเข้าไปใน Hex ของวานด้านั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่จุดกำเนิดพลังของเธอครับแต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะครับดาร์ซี่ก็ได้เข้าไปใน Hex ของวานด้าแต่ทำไมเธอไม่มีพลังเหมือนกับโมนิก้า แรมโบครับนั่นก็อาจจะบอกว่าโมนิก้าอาจจะมียีนกลายพันธุ์ในร่างกายของเธอซึ่งมันก็อาจจะดูมีความคล้ายกับทิศทางของ Kamala ในซีรีส์ Ms.Marvel นั่นเองครับใน comic เนี่ยโมนิก้า แรมโบไม่ใช่มนุษย์กลายพันธุ์นะครับเธอก็ได้พลังมาจากการช่วยเพื่อนร่วมงานของปู่ของเธอครับในการติดตามอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่เป็นเทคโนโลยีจากมิติอื่นและมันก็สามารถดูดพลังได้ทันใดนั้นเนี่ยเมื่ออุปกรณ์นี้ระเบิดขึ้นครับทำให้เธอได้รับรังสีอะไรบางอย่างจากเครื่องนี้นะครับส่งผลให้เธอนั้นสามารถปล่อยพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าได้ทุกรูปแบบครับซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับยีนกลายพันธุ์ในร่างกายของเธอแต่อย่างใดครับโดยใน comic เนี่ยฉายาของเธอก็มีมากมายตามจักรวาลต่างๆหรือตาม Earth ต่างๆที่เรียกเธอนะครับไม่ว่าจะเป็น Spectrum ในจักรวาลหลักหรือบางจักรวาลเธอก็เป็นกัปตันมาเวลหรือเป็น Photon ครับซึ่ง MCU อาจจะอ้างชื่อ Photon โดยใช้ชื่อกลางที่เรียกฉายาของแม่ของเธอว่ามาเวล Photon แรมโบบนเครื่องบินนั่นเองครับรวมถึงในซีรีส์ Ms.Marvel Bruno ก็ได้มีการประดิษฐ์ถุงมือ Photon ให้ Kamala ใส่ด้วยครับก็ไม่แน่นะครับอาจจะมีความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างกับโมนิก้า แรมโบก็เป็นได้ครับย้อนกลับไปในซีรีส์ WandaVision episode ที่ 7 ครับดูเหมือนว่าจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เราได้เข้าใจว่าเธอได้รับพลังจากการเข้าไปใน Hex ของวานด้าอีกครั้งนะครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเสียงพลังตอนที่เธอเข้าไปใน Hex ครั้งที่2เนี่ยเหมือนเป็นเสียงชาร์จพลังของธานอสในถุงมือ Infinity Gauntlet ครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าพลังของ Hex นั้นเราเรียกว่า Cosmic Microwave Background Radiation ครับหรือรังสีไมโครเวฟของเอกภพนะครับที่เราเรียกตัวย่อว่า C.M.B.R ซึ่งรูปแบบของ Hex Wanda ก็แผ่พลังเป็นลักษณะแบบนั้นครับที่เป็นเหมือนพลังคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งพลัง C.M.B.R เนี้ยก็มีมาตั้งแต่การก่อกำเนิดจักรวาลหรือที่เราเรียกว่า Big Bang แล้วนั่นเองครับแน่นอนครับเรื่องราวของการก่อกำเนิดจักรวาลนั้นมันก็จะเชื่อมโยงไปยัง Celestial ใน Eternal ด้วยนะครับและการเกิด Big Bang นั้นเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เกิด Infinity Stone ทั้ง 6 เม็ดตามที่เรื่องราวใน Guardians of the Galaxy ได้บอกเอาไว้ครับ
หลังการระเบิดจักรวาลก็อุบัติขึ้น เศษสะเก็ดจากแต่ละเอกภาวะก็หลอมรวมอัดกันเป็นก้อนมณีหนาแน่นสูง
นั่นก็หมายความว่าทั้งโมนิก้า แรมโบทั้งวานด้ารวมถึง Carol Danvers ถูกเสริมพลังด้วยรังสีคอสมิกที่ได้จากมณีนั่นเองครับแต่เหตุผลที่เกี่ยวข้องกับมณีเนี่ยมันก็ไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดของการที่เธอนั้นได้เป็น mutant ครับเพราะในซีรีส์ WandaVision episode ที่ 8 เราจะเห็นฉากในวันด้าตอนเด็กครับเหมือนเธอมีพลังก่อนที่เธอจะได้รับพลังจากมณี Mind Stone ด้วยซ้ำนะครับมีทฤษฎีหนึ่งบอกว่าวานด้าตอนเด็กเนี่ยสร้าง Hex เพื่อมาป้องกันทุ่นระเบิดของ Stark Industries ไม่ให้ระเบิดออกมานั่นเองครับกรณีนี้เป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีของวานด้าการรับพลังจากมณีเนี่ยไม่ใช่เหตุผลในการปลุกพลังของเธอครับแต่เป็นเพียงการเพิ่มความสามารถให้เธอมีความแข็งแกร่งขึ้นพูดง่ายๆนะครับการที่เธอรับพลังจาก Mind Stone เนี่ยเป็นการเสริมพลังของเธอให้มีความเจ๋งขึ้นนั่นเองครับและในกรณีของโมนิก้า แรมโบเนี่ยการที่เธอเข้าไปใน Hex อาจเป็นการขยายพลังที่มีอยู่แล้วในตัวของเธอซึ่งดูเหมือนกับว่าในซีรีส์ WandaVision จะมีเบาะแสหลายจุดครับที่ดูเหมือนว่าเธอจะมีพลังมาก่อนหน้านั้นแล้วครับไม่ว่าจะเป็นฉากก่อนที่เธอจะเข้าไปใน Hex นะครับสังเกตว่าเธอเปิดประตูออกมาจากรถเนี่ยกลายเป็นว่าประตูเนี่ยกระเด็นออกจากบานพับไปเลยครับเธอมีแรงมากขนาดที่จะทำให้ประตูนั้นหลุดออกจากบานพับได้นะครับเพราะถ้าเราได้ให้เหตุผลว่าระหว่างที่เธอเข้าไปใน Hex ครั้งที่2เนี่ยเธอได้รับพลังจาก Hex ผมมองว่าก่อนหน้านั้นเธอก็เข้าไปใน Hex ครั้งหนึ่งแล้วครับและเธอก็ถูกวานด้าดีดออกมาอีกครั้งหนึ่งนั่นก็ทำให้อัคราคิดว่าฉากที่เธอได้เข้าไปใน Hex ครั้งที่2เนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งผลต่อการมีพลังเหมือนครั้งแรกของเธอครับเพราะเธออาจจะมีพลังมาก่อนหน้านั้นซึ่งในประเด็นนี้นะครับก็มีเหตุการณ์ที่เสริมความคิดนี้ครับก็คือหลังจากที่เธอกลับมาจากการ blip ใน EP ที่4เนี่ยก็มีผู้ชายคนหนึ่งก็กลับมาจากการ blip เหมือนกันแล้วก็มาเดินชนเธอครับปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นกลับล้มลงแบบเหมือนโดนอะไรหนักๆชนนะครับดังนั้นเนี่ยผมจึงมองว่าเธออาจจะมีพลังอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับหรือใน EP ที่ 5 ครับตอนที่เธอโดนดีดออกมาจาก Hex เนี่ยทีมแพทย์จากหน่วย S.W.O.R.D ได้วิเคราะห์ร่างกายของเธอนะครับแล้วก็เหมือนจะบอกว่ามันมีอะไรผิดปกติบางอย่างครับพวกเขาต้องขอสแกนร่างเธออีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าโมนิก้า แรมโบนั้นจะบอกให้พอแค่นี้ครับไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วเพราะนั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่เธออาจจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าเธอมีพลังมาก่อนหน้านี้ครับ
ต้องขอสแกนอีกรอบ เครื่องเป็นอะไรก็ไม่รู้
ว่างหมดเลย
ต้องขอเจาะเลือดอีกที
<laughs> ไม่ไม่ไม่พอแค่นี้
เธอพอแล้ว เจอกันในที่ประชุม
ซึ่งถ้าเราวิเคราะห์จากภาษากายจากฉากนี้เนี่ยโมนิก้า แรมโบดูเหมือนมีความลับซ่อนอยู่กับหน่วย S.W.O.R.D นะครับเพราะนั่นอาจจะทำให้เราได้รู้ว่าเธอคือใครและเธอมีพลังอะไรอยู่นั่นเองครับทีนี้ถ้าเราย้อนกลับมาที่ซีรีส์ Ms.Marvel ครับใน EP ที่2เนี่ยก็ทำให้เรานึกถึงฉากที่ Bruno ได้สแกนร่างกายของ Kamala ในแท็บเล็ตนะครับโดยเขาก็บอกว่าพลังของ Kamala นั้นไม่ได้มาจากกำไลครับแต่มันออกมาจากข้างในตัวเธอเหมือนกำไลเนี่ยเป็นตัวปลดล็อกพลังให้กับเธอนะครับรวมถึงในฉากของ EP ที่6ครับที่ Bruno ได้บอก Kamala ว่าเธอมียีนกลายพันธุ์ก็ไม่รู้ว่าทำไม Bruno ถึงต้องเอา DNA ของ Kamala และก็ครอบครัวของเธอไปพิสูจน์ด้วยนะครับก็อาจจะเป็นสาเหตุที่อาเมียเนี่ยมีความสงสัยว่าทำไมเขาไม่ได้มีพลังเหมือน Kamala นั่นเองครับซึ่งประเด็นตรงนี้ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับว่าทำไม Bruno ไปเรียนต่อที่ CalTech นะครับซึ่งผมมองว่า CalTech เนี่ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับตัวละครตัวอื่นๆที่เชื่อมโยงไปยัง Bruno ก็เป็นได้ครับซึ่งใน comic นั้นเนี่ย CalTech หรือ California Institute of Technology เนี่ยนะครับก็เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนในรัฐแคลิฟอร์เนียครับซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่บรูซแบนเนอร์ได้รับปริญญาเอกด้านฟิสิกส์นิวเคลียร์ที่มหาลัยแห่งนี้นะครับรวมถึงรีดริชาร์ดครับก็ได้เคยเข้าเรียนที่มหาลัยแห่งนี้ด้วยเช่นกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ย CalTech ถ้าเราจะเชื่อมโยงกับ MCU เนี่ยมันก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับบรูซแบนเนอร์แล้วก็มิสเตอร์แฟนตาสติกก็เป็นได้นะครับเอาเป็นว่าตัวละคร Bruno ต้องมีอนาคตต่อไปอย่างแน่นอนครับทีนี้สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับอาจจะวิเคราะห์ได้ว่า Kamala และก็โมนิก้าเนี่ยมีอะไรบางอย่างที่มีความผิดปกติใน DNA ของพวกเธอครับซึ่งมันอาจจะเป็นหนึ่งในยีน X ที่ MCU กำลังจะนำเสนอออกมานะครับและถ้าเราเอาองค์ประกอบ 3 ข้อของการเป็น mutant มาเชื่อมโยงกับโมนิก้าเนี่ยเราก็สรุปได้ว่าโมนิก้าเนี่ยอาจจะมียีนกลายพันธุ์ที่ยังไม่ได้แสดงพลังของเธอตอนที่เธอเป็นเด็กครับแล้วเธอเนี่ยก็ดึงพลังมาจากการเข้าไปใน Hex ครั้งแรกนะครับหรือได้พลังมาจาก C.M.B.R นั่นเองครับส่วนการปลดล็อกพลังของเธอนั้นก็อาจจะมาจากความเจ็บปวดที่เธอนั้นเนี่ยเห็นแม่ของเธอเป็นมะเร็งนะครับรวมถึงความเจ็บปวดในจิตใจที่ Carol Danvers ไม่ยอมมาดูแลแม่ของเธอตอนที่แม่ของเธอใกล้ตายนั่นเองครับซึ่งถ้ามองย้อนกลับไปในฉากที่เธอกำลัง blip กลับมานะครับในฉากนี้เนี่ยเราก็จะได้ยินเสียง background เป็นเสียงการสนทนาของโมนิก้า แรมโบกับมาเรียแรมโบที่เป็นฉากคุยกันต่อหน้า Carol Danvers และก็นิกฟิวรี่ในหนังเรื่องกัปตันมาเวลภาคแรกครับ
ไม่ได้ ทิ้งโมนิก้าไม่ได้
แม่ อยู่กับตากับยายได้
ไม่ได้ ทิ้งโมนิก้าไม่ได้
แม่ ไปเถอะค่ะ หนูอยู่กับตากับยายได้
พอมีลูกก็ได้ลูกสาวที่เข้มแข็ง
อยู่กับตากับยายได้
ผู้หมวดจอมยุ่ง พอมีลูกก็ได้ลูกสาวที่เข้มแข็งกว่าใคร ผู้หมวดจอมยุ่ง
ซึ่งเสียงการสนทนาเหล่านี้นะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งในฉากที่เธอนั้นเนี่ยพยายามเดินทางเข้าไปใน Hex ครั้งที่2ของวานด้าซึ่งมันก็จะมีเสียงพวกนี้ดังขึ้นอีกครั้งที่มาจากตัวละครอื่นที่เกิดขึ้นในเรื่องราวทั้งหมดของซีรีส์ WandaVision ครับ
ไม่ได้ ทิ้งโมนิก้าไม่ได้
แม่ ไปเถอะค่ะ หนูอยู่กับตากับยายได้
ยังไงแม่ก็ไม่ไปหรอกมันอันตรายเกินไป
หนูอาจจะบินไปเจอน้ากลางทาง
งั้นต้องหัดเปล่งแสงให้ได้แบบม้าแคโร
เป็นคนที่มีพลังมากที่สุดที่ฉันเคยคุณแม่คุณท่านเสียไปแล้วนะ
แม่เธอโชคดี พอมีลูกก็ได้ลูกสาวที่เข้มแข็งกว่าใคร
และสาเหตุการป่วยของแม่ของเธอเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่โมนิก้าเนี่ยใจลึกๆแล้วเนี่ยโมนิก้าก็อยากให้ Carol Danvers กลับมาเยี่ยมแม่ของเธอตอนป่วยนั่นเองครับแต่ก็ดูเหมือนว่าโมนิก้า แรมโบอาจจะมีอาการขุ่นเคืองใจต่อแครอลนะครับสังเกตจากฉากหนึ่งที่จิมมี่วูและก็ดาร์ซี่เนี่ยได้พูดถึง Carol Danvers ก็ทำให้เธอนั้นมีการเปลี่ยนเรื่องทุกครั้งเสมอครับ
ขอเถียงกัปตัน มาร์เวลก็เกือบทำได้นะ
พลังเธอก็จากมณี Infinity ใช่ไหม เราไม่ได้กำลังพูดถึงกัปตัน แต่เรากำลังพูดถึงเรื่องของวันด้า
ซึ่งประเด็นนี้อัคระเดาได้เลยนะครับว่าตัวกระตุ้นพลังของโมนิก้าเนี่ยอาจจะเป็นเพราะการเป็นมะเร็งของแม่ของเธอบวกกับการที่เธอนั้นได้เข้าไปใน Hex เพื่อเสริมพลังให้แข็งแกร่งขึ้นครับเพราะดูเหมือนว่าเธอนั้นจะมีพลังมาก่อนหน้านั้นแล้วตามที่ผมได้พูดเอาไว้ในข้างต้นทั้งหมดนั่นเองครับเอาเป็นว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ที่อัคระได้พูดถึงเนี่ยเป็นเพียงทฤษฎีหนึ่งนะครับที่มีการพูดถึงประเด็นของทิศทางของ Mutant หรือมนุษย์กลายพันธุ์ใน MCU ครับรวมถึงความน่าจะเป็นและก็ความเชื่อมโยงจากจักรวาล MCU ในเฟสที่ 4 ทั้งหมดนะครับซึ่งถ้าใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับการกลายพันธุ์ใน MCU ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับถ้าอัคระพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ